สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตจนัทกลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง ชีวิตเราจะมีบ้านหรือที่ดินไหมนะครับ หลายๆท่านนะครับเคยถามผมนะครับว่า ชีวิตเราเนี่ยครับจะมีบ้านหรือที่ดินไหมนะครับวันนี้ผมก็รวบรวม เส้นตามตำราของท่านอาจารย์โหรชาญศิลป์นะครับมาให้ ทุกท่านได้ศึกษากันเป็นเส้นง่ายๆนะครับเราสามารถดูลายมือของเรา ประกอบไปด้วยได้นะครับว่าเรามีรูปเครื่องหมายบ้านและที่ดินหรือเปล่านะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมกันครับ เส้นหลักฐานนะครับคือเส้นที่แยกออกจาก นะครับเดี๋ยวผมไฮไลท์ให้ดูเส้นที่แยกออกจากตอนปลายของเส้นชีวิตนะครับมีลักษณะเป็นเส้นที่เรียกแยกออกเนี่ยก็จะเกิดเป็นรูปเหลี่ยมๆแสดงว่าเนี่ยครับ เนี่ยเป็นรูปเหลี่ยมๆบนมือแสดงว่า เจ้าชะตาเนี่ยจะมีหลักฐานบ้านเรือนหรือที่ดินหลายๆแห่งนะครับใครมีกล่องรูปกล่องรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมมากๆเนี่ยก็จะมีที่ดินหลายๆแห่งนะครับ มากน้อยตามจำนวน แล้วก็ตามตำราเขียนนะครับว่าเส้นนะครับ หรือรูปสี่เหลี่ยมของเรามีลักษณะแบบใดเนี่ยบ้านหรือที่ดินเราก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ผมดูจากลายมือมาหลายมือนะครับค่อนข้างบริเวณเนินนี้ ก็จะเห็นเป็นรูปนะครับว่าบ้านเราเนี่ยครับจะมี รูปลักษณะอย่างไรนะครับบ้านติดถนนก็คือถ้าเราดูบ่อยๆมันก็จะเห็นเป็นรูป ร้านค้าสมมุตินะครับ อ่า ถ้าบ้านเราเนี่ยที่ดินเราติดร้านค้าติดถนนก็คือจะเป็นรูปถนนเป็นรูป แม่น้ำนะครับหรือติดทางสามแพร่งเงี้ยถ้าเราดูบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ลักษณะบ้านหรือทรัพย์สินเราที่ดินเราเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ลักษณะก็เหมือนกับแบบแรกนะครับมีรูปที่ดินนะครับแต่จะมีเส้นวาสนาแล้วก็เส้นอิทธิพลเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเส้นวาสนาเนี่ยครับจะต่อกับ เรื่องของ หลักทรัพย์ที่ดินนะครับมีเส้นวาสนาขึ้นไปเส้นนี้ นะครับ ปลายไปตกบนเนินร้อนลนเนี่ยครับแล้วก็มีเส้นอิทธิพลเส้นสีฟ้านะครับ เพิ่มขึ้นมาต่อกับเส้นวาสนาแปลได้ว่าเจ้าชะตาเนี่ย มีที่เด่นมากมายก็คือเป็น มีอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์เป็นสิบล้านร้อยล้านนะครับเพราะว่าอะไรครับ เรื่องทรัพย์ หลักฐานหลักทรัพย์เราไปต่อกับเส้นวาสนา แปลว่าร่ำรวยจากทรัพย์นะครับ แล้วก็ มีอำนาจนะครับ ในการบังคับบัญชาลูกน้องบริวาร ก็คือเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลบเส้นให้จะได้เห็นชัดๆนะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยจะมีอำนาจในการ บังคับบัญชา อาจจะแปลได้ว่าเป็นเจ้าของกิจการที่เกี่ยวกับอสังหาก็ได้นะครับมีลูกน้องมากมายลักษณะอย่างเงี้ยหรือเป็นเจ้าของตลาดหรืออะไรเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เกี่ยวกับอาสาหรือมีห้องแถวห้องเช่าจำนวนมากอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะต่อไป แบบที่ สามนะครับ อ่า เส้น หลักฐานเส้นหลักฐานเส้นหลักทรัพย์เนี่ยในเนินหลักฐานเนี่ยเป็นรูปอย่างเงี้ยเส้นที่แยกออกนะครับอ่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ในเนินหลักฐานแล้ว มีลักษณะ มีเส้นวาสนาขึ้นจาก อ่า เครื่องหมายหลักทรัพย์ตรงนี้นะฮะ แปลลักษณะนี้ก็จะแปลว่า ใครมีลักษณะนี้แสดงว่า บ้านหรือหลักฐานหรือหลักทรัพย์ที่เราอยู่เนี่ยสามารถหาเงินหาทองได้นะครับถ้าเป็นรูปที่ดินเป็นเรื่องที่ดินก็ปล่อยเช่าหรือ สร้างเงินจาก หลักฐานได้ หรือถ้าอยู่เป็นบ้านเนี่ยบ้านก็เป็นร้านค้าได้นะครับหรือ สร้างเงินสร้างรายได้ปล่อยเช่าหรืออะไรได้นะครับหมายถึงการเปิดร้านค้าหรือจะมีกิจการที่รุ่งเรืองนะครับ พวกเนี้ยเส้นหลักฐานเราต้องมีเส้นวาสนาประกอบมันจะแปลเป็นเรื่องการเงินนะครับ อ่ะต่อไป แบบสุดท้ายอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้ดู ที่ง่ายๆนะครับปกติตามตำราเนี่ยมีเป็น ยี่สิบสามสิบ รูปแบบนะครับวันนี้ผมหยิบมาแค่สี่รูปแบบนะครับแบบสุดท้ายก็คือ เส้นหลักฐานเส้นสีน้ำเงินเนี่ย เส้น แยกเส้นชีวิตที่แยกไปเนินหลักฐานเส้นนี้มีเส้นลาภมาแอบ ก็คือเส้นนี้นะครับแยกไป เส้นสีเขียวคือเส้นลาภที่มองเพราะอะไรครับ เส้นลาภคือเส้นที่ขนานกับเส้นชีวิตนะครับก็แสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ย จะสร้างหลักฐานขึ้นนะครับเมื่อมีหลักฐานแล้วก็จะมีลาภผลนะฮะ เส้นลาภแปลลาภผลจะมีรายได้ขึ้นมีหรือว่ามีบ้านมีที่ดินมีอะไรแล้วจะทำให้ ชีวิตร่ำรวยขึ้นเพราะลาภผลจากหลักฐานนะครับ เราไปทวนกันนะครับ แบบแรกก็คือ เส้นที่เป็นกล่องๆเราลองดูมือเราก็ได้ว่าเป็นกล่องๆนะครับบริเวณนี้ เรามีไหมถ้ามีแสดงว่าชีวิตเราจะมีหลักฐานที่ดินบ้านนะครับ แล้วดูว่าเส้นเราเนี่ย ถ้าบ้านเราติดถนนเราก็ดูว่าไอ้ที่ดินเราบ้านเราเนี่ยมันจะมีเส้นยาวๆวิ่งไหมหรือติดแม่น้ำเนี่ยมันก็จะมีแม่น้ำถ้าเราเห็น คือเหมือนกับเป็นสเกลย่อของเรื่องราวเราเนี่ยมาอยู่บนเนี้ยบนเนินนะครับ แบบที่สองก็คือหลักฐานเราไปต่อกับเส้นวาสนาเส้นอิทธิพลก็แปลเป็นเรื่อง การได้เงินได้ทองหาเงินหาทองได้จากบ้านและที่ดินหรือ กิจการที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ แบบที่สามก็คือการ สร้างบ้านหรือการมีบ้านแล้ว นะครับสามารถหาเงินหาทองได้จากอสังหาริมทรัพย์ นี้นะครับ และแบบที่สี่ก็คือ การมีบ้านแล้วทำให้เรามีโชคลาภนะครับเกิดลาภผลมีชีวิตรวยขึ้นหรือบ้านนี้อยู่แล้วชีวิตดีขึ้นเจริญขึ้นร่ำรวยขึ้นใครมีลักษณะอย่างนี้ก็ จะแปลไปในทางนี้นะครับ สี่รูปแบบที่ผมสรุปให้ก็อาจจะไม่ได้ยากนะครับเราก็ดูบ่อยๆแล้วก็ การดูลายมือเนี่ยอาจจะต้องอ่านจากตำราแล้วก็ เทียบกับของเราก็ได้ครับเราดูบ้านเรา เครื่องหมายหลักทรัพย์บ้านเราเป็นยังไงแล้วก็ ไปดูในลายมือนะครับว่า เราต้องหาตำแหน่งบ้านเราก่อนรูปบ้านเราได้นะฮะแล้วเราก็จะอ่านเรื่องราวรอบๆบ้านเราได้เช่นกันนะครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับ ถ้าชอบอช่องช่องนี้นะครับดูมีสาระเกี่ยวกับลายมือก็สามารถกดติดตามนะครับกดเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ